ณดินแดนไกลโพ้นที่ไม่มีปรากฏในแผนที่ของผู้ใด ดวงตะวันขึ้นช้า และสายลมพัดเอื่อยดังฝัน สถานที่แห่งนั้นถูกขนานนามว่า หุบเขาหมอกนิรันดร์ หุบเขาที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าไป เพราะเชื่อกันว่า หมอกที่คลุมอยู่ไม่ใช่หมอกธรรมดา แต่คือหมอกแห่งความลืมเลือน วันหนึ่ง เด็กหนุ่มคนหนึ่งนามว่าลีน ผู้มีดวงตาสีเฮเซล และหัวใจเปี่ยมจินตนาการ ได้เดินทางไกลเข้าป่า เพื่อเก็บตัวอย่างหินแปลกประหลาด ที่มีเพียงที่นี่ที่เดียว แต่ในระหว่างทาง หมอกหนาทึบก็ค่อยๆโอบล้อมเขาจนหลงทิศทาง แปลกจัง ทำไมถึงรู้สึกเหมือนที่นี่เรียกให้เรามา เขาพึมพำเบาๆ ขณะฝ่าหมอกไปข้างหน้า และที่นั่นเขาได้เห็นบางสิ่งที่ไม่มีในตำรา ไม่มีในภาพหวาน และไม่มีในความจริงของโลกมนุษย์ เบื้องหน้าเขาคือบันไดแก้ว ใสสะอาด ทอดยาวขึ้นไปสู่ท้องฟ้า บันไดที่ไม่ควรมีอยู่จริง แต่กลับเปล่งแสงละมุน ราวกับเชื้อเชิญ ลีนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น ด้วยหัวใจเต้นแรง บันไดพาเขาขึ้นสู่หอคอยแก้ว ซึ่งตั้งอยู่เหนือเมฆ และที่นั่นเขาได้พบกับสิ่งที่เหลือเชื่อที่สุดในชีวิต กลางห้องโถงที่ลอยล่องอยู่บนอากาศ มีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงหน้าต่าง แสงสถิตผ่านปีกบางใสสีฟ้า ซึ่งงอกออกมาจากแผ่นหลังของเธอ เธอสวมชุดขาวเรียบง่าย ผมยาวสีเงินแซมฟ้า ไหลลงมาเหมือนธารน้ำ เธอดูสงบ นิ่งงัน และแหงอย่างน่าใจหาย ขอโทษครับ คุณคือใคร ลีนถามอย่างระมัดระวัง หญิงสาวหันมามองเขาช้าๆ รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า ก่อนเธอจะพูดเสียงเบาราวสายลมว่า ข้าไม่มีชื่อ ไม่มีใครเรียกข้าว่าอะไร และไม่มีใครจำข้าได้อีกแล้ว ลีนขมวดคิ้ว เป็นไปได้ยังไงกัน ทุกคนต้องมีชื่อสิ หญิงสาวหลุบตาต่ำ น้ำเสียงเศร้าสร้อย ข้าคือเจ้าหญิงของอาณาจักรที่ไม่มีใครเอ่ยถึง ข้าคือผู้ที่ถูกลืม เพราะพ่อของข้าแลกชื่อของข้ากับความสงบของแผ่นดิน เธอยื่นมือออกไปเบื้องหน้า และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าเหลืออยู่ ปีกฟ้าที่จะค่อยๆซีดจางลง เมื่อไม่มีใครจดจำข้า ลีนยืนนิ่งงันกับความจริงที่ไม่อาจเข้าใจ เด็กสาวตรงหน้าเขาเป็นทั้งมนุษย์ เป็นทั้งเงา มีตัวตน แต่ไร้ชื่อ มีหัวใจ แต่ไร้ความทรงจำจากโลกภายนอก และด้วยคำพูดเพียงหนึ่งเดียวจากเธอ เจ้าจะเป็นคนแรกที่ได้ยินเรื่องของข้าไหม เรื่องราวระหว่างเจ้าหญิงไร้นาม และเด็กหนุ่มผู้บังเอิญหลงทาง ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ห้องบนยอดหอคอยเงียบสงบ ราวกับทุกเสียงในโลกด้านล่างถูกตัดขาด หลังจากลินพบเจ้าหญิงผู้ไร้นาม และรับฟังเรื่องราวของเธอ เขากลับมาเยี่ยมเธออีกวัน และอีกวัน เขาไม่รู้ตัวเลยว่า หัวใจของเขากำลังถักทอเส้นด้ายบางๆ ไปยังใครบางคนที่ไม่มีใครจำได้ เจ้าหญิงเริ่มเปิดใจ เธอเล่าเรื่องอดีตเลือนรางให้ฟังทีละน้อย ข้าเคยยืนอยู่บนระเบียงของวัง หัวเราะกับเสียงดนตรี มีลมอุ่นพัดผ่านผม แต่ทุกสิ่งจางหายเมื่อข้าตื่นขึ้นในหอคอยนี้ ไม่มีเสียง ไม่มีชื่อ ไม่มีใครเอ่ยถึงข้าอีกเลย ข้าคือเจ้าหญิงที่ถูกแลกด้วยคำสาปแห่งการลืม และเมื่อไม่มีใครในโลกจำข้าได้อีก ข้าก็จะค่อยๆหายไป วันหนึ่ง ลินถามเธออย่างจริงจัง แล้วทำไมถึงมีปีกล่ะ เจ้าหญิงยิ้มจาง ปีกของข้าเกิดจากคำอธิษฐานสุดท้ายก่อนที่ข้าจะถูกลบเลือน ข้าอยากหนีไปให้ไกลจากโลกที่ลืมข้า แต่เมื่อข้าไม่มีชื่อ ข้าบินไปไหนก็ไม่ได้จริงๆ ลินมองปีกบางใสนั้นที่สะท้อนแสงสีฟ้าระยิบ แล้วพูดเสียงเบา งั้นฉันจะหาชื่อของเธอให้เจอ จะหามันกลับคืนมาให้ได้ คำพูดนั้นทำให้เจ้าหญิงนิ่งงันไปชั่วขณะ แล้วเธอก็พูดว่า เจ้าจะหาได้ยังไง เมื่อไม่มีใครแม้แต่คนเดียวจำชื่อข้าได้ ลินเงียบไปครู่ใหญ่ ก่อนจะยิ้มเล็กๆ บางทีชื่อของเธออาจยังหลงเหลืออยู่ ไม่ใช่ในหนังสือ ไม่ใช่ในเสียงของผู้คน แต่อาจอยู่ในที่ที่ไม่มีใครกล้าหา ที่ไหน เธอถามเสียงแผ่ว ในหัวใจของเธอเอง เขาตอบ เจ้าหญิงเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วน้ำตาหนึ่งหยดร่วงลงกระทบพื้นแก้ว แสงสีฟ้าบางอย่างกระพริบจากปีกของเธอ ปีกที่เคยซีดเริ่มเรืองแสงขึ้นเพียงเล็กน้อย ลินตัดสินใจเริ่มต้นภารกิจของเขา การตามหาชื่อที่หายไปด้วยการใช้ความทรงจำแทนแผนที่ เขาขอเข้าไปในหอคอยชั้นล่าง ที่นั่นมีห้องสมุดว่างเปล่า หนังสือที่ไร้ตัวอักษร แต่ลินเชื่อว่า ถ้าชื่อของเธอเคยมีอยู่ มันต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้ที่ไหนสักแห่ง และเขาจะเป็นคนค้นพบมัน
ในชั้นล่างสุดของหอคอยแก้ว ลีนเดินผ่านประตูบานสูงที่ประดับด้วยลายเส้นสีเงินคล้ายปีกนก ที่นั่นคือ ห้องสมุดว่างเปล่า ห้องที่มีหนังสือเรียงรายนับพันเล่ม แต่ทุกเล่มกลับ ไม่มีตัวอักษรเลยแม้แต่ตัวเดียว หนังสือพวกนี้ถูกลบความทรงจำเหมือนตัวเธอสินะ ลีนพึมพำกับตัวเองเบาๆ พลางหยิบหนังสือปกแข็งสีขาวเล่มหนึ่งขึ้นมา เขาเปิดมันอย่างแผ่วเบา ภายในว่างเปล่า ไม่มีตัวอักษร ไม่มีภาพ ไม่มีแม้แต่กลิ่นกระดาษเก่าๆ แต่เมื่อเขาหลับตาและจินตนาการว่า เจ้าหญิงคนนั้นยืนหัวเราะอยู่บนระเบียงวัง สูดอากาศยามเช้า ดอกไม้ปลิวผ่านสายลม ทันใดนั้น อักษรสีเงินจางๆ ก็ปรากฏขึ้นบนหน้ากระดาษหน้าแรก ช้าๆ เหมือนหมึกที่ไหลออกจากหัวใจ ลีนเบิกตากว้าง นี่มัน เธอเขียนเรื่องราวของตัวเองไว้ในนี้ แต่ต้องใช้ความทรงจำถึงจะมองเห็น เขารีบวิ่งกลับไปหาเจ้าหญิง ในมือมีหนังสือเล่มนั้น ดวงตาเปล่งประกายด้วยความหวัง เมื่อกลับมาถึงห้องโถงแก้ว เจ้าหญิงนั่งนิ่งอยู่ริมหน้าต่าง เงียบเหมือนเดิม แต่ปีกของเธอ ดูหม่นลงเล็กน้อย ลีนรีบยื่นหนังสือให้เธอดู ฉันเจอแล้ว ชื่อของเธอ หรืออย่างน้อยก็เศษเสี้ยวของมัน ฉันใช้จินตนาการถึงความทรงจำของเธอ แล้วอักษรมันก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้น เจ้าหญิงรับหนังสือมา เธอลูบกระดาษเบาๆ แล้วปิดตา จากนั้นเธอก็พูดคำหนึ่งด้วยเสียงสั่น เออ กลิ่นของดอกอาเวลิน ดอกไม้ที่แม่เคยปลูกให้ข้าหน้าวัง ทันใดนั้น แสงสีน้ำเงินสว่างไสวเปล่งประกายจากหน้ากระดาษ และชื่อคำแรกก็ปรากฏขึ้น อา เจ้าหญิงตัวสั่น นั่นอาจเป็นส่วนหนึ่งของชื่อข้า อา หรือไม่ก็อาอิรา ปีกของเธอเปล่งแสงขึ้นอีกครั้ง ราวกับกำลังตอบรับสิ่งที่กำลังจะถูกจำขึ้นมาได้ ลีนตัดสินใจจะอ่านหนังสือเล่มนั้นให้เจ้าหญิงฟังทุกวัน ทีละหน้า ทีละประโยค และทุกครั้งที่เขานึกถึงเธอในแบบที่เธออาจเคยเป็น ตัวอักษรก็จะปรากฏขึ้นทีละน้อย เหมือนเส้นด้ายที่ค่อยๆทอให้เป็นชื่อของใครบางคน
ในแต่ละวัน ลีนกลับมายังหอคอยแก้ว เขานั่งตรงข้ามเจ้าหญิง เปิดหนังสือหน้าเดิมที่ค่อยๆเขียนตัวอักษรด้วยความทรงจำ บางวันมีเพียงประโยคเดียว บางวันมีเพียงคำที่แผ่วเบาเหมือนเสียงลม แต่ทุกถ้อยคำที่เขาคิดถึงเธอ ล้วนแปลเปลี่ยนเป็นหมึกเงินบนหน้ากระดาษ เจ้าชอบกลิ่นดอกอเวลิน เจ้าชอบอ่านหนังสือบนสนามหญ้า เจ้าหัวเราะเมื่อเห็นผีเสื้อเกาะจมูก ข้าว่าชื่อของเจ้าคงอบอุ่นและอ่อนโยนเหมือนปีกของเจ้า เจ้าหญิงยิ้มบางๆทุกครั้ง และปีกของเธอค่อยๆกลับมาเปล่งประกายเป็นสีฟ้าใสอีกครั้ง วันหนึ่ง ขณะทั้งสองนั่งเงียบ แสงสว่างจากปีกของเจ้าหญิงก็พลันสว่างขึ้นจนทั่วห้องโถง ลีนหรี่ตาและเอื้อมมือไปเปิดหน้าสุดท้ายของหนังสือ ตัวอักษรสีเงินระยิบระยับเรียงตัวขึ้นอย่างชัดเจน ปรากฏเพียงคำเดียว นั่นคือชื่อของข้า ข้ารู้สึกถึงมัน ราวกับลมหายใจเก่ากลับคืนมา ข้าคือไอรา ผู้เคยมีอยู่ ผู้เคยหัวเราะ และถูกลืม ปีกของเธอกางออกเต็มที่เป็นครั้งแรก สีฟ้าสว่างจ้าโอบล้อมทั้งหอคอย และในชั่วขณะนั้น เสียงของโลกภายนอกก็กลับมา เสียงนก เสียงลม เสียงระฆังจากวังไกลโพ้น เมื่อชื่อของเธอกลับคืน คำสาปก็สลาย อาณาจักรที่เคยลืมเธอ เริ่มจดจำ ผู้คนเริ่มนึกถึงเด็กหญิงในภาพเขียน แม่เฒ่าคนหนึ่งในตลาดบอกว่า เธอเคยเห็นเด็กคนนั้นมาก่อน และกษัตริย์ที่แก่ชรา เริ่มนั่งพึมพำชื่อไอราบ่อยขึ้น โดยไม่รู้ตัว ไอราไม่ต้องบินหนีอีกต่อไป เธอสลายปีกของตนเองด้วยรอยยิ้ม เพราะคราวนี้เธอมีชื่อ มีตัวตน และมีใครสักคนที่ไม่เคยลืมเธอ ในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้เชิงเขา มีห้องสมุดหลังหนึ่งที่เก็บหนังสือเล่มหนึ่งไว้บนชั้นสูงสุด หน้าปกเป็นสีเงินและไม่มีชื่อใดเขียนไว้ แต่ทุกคนที่ได้อ่านจะรู้ว่า นั่นคือเรื่องราวของเจ้าหญิงนามว่า ไอรา และเด็กหนุ่มผู้เชื่อมั่นในเธอ แม้ในวันที่โลกทั้งใบลืมไปแล้วว่าเธอเคยมีอยู่จริง